ไม่สูงค่ะพี่น้องๆพี่เฮาเขาตั้งเสียงค่ะ เมื่อไหนลูยิ่งลูกใจเขาจู้ปาเหงมาเหลที่น้ำแม่ของค่ะว่าน้ำแม่ของติกันนายในมันสายาเอเซนาและเขาก็ห้องปาเหงมาค่ะอ๋อสายาเต้ค่ะตุ้ยๆค่ะรู้อันไรหันอยู่ไผ่ปังโป้ในมันเป็นเมืองลาวค่ะอ๋อน้ำแม่ของอันในเพราะว่าอยู่ที่กันนายเสียลงกว่าเนี่ยก็ติเมื่อแถวที่เมืองไทยค่ะอ๋อมันกว่าหลายๆปีค่ะน่ะเนาะโอ้หังหลีเต้ๆค่ะ เหมือนหนังไรหันอยู่นั่นค่ะเนาะหังหลีเต้ๆค่ะอ๋อ ที่หิมน้ำแม่ของในมาผุยไว้เสียงตั้งกินซะไหนไหนก็หลีเต้ๆค่ะเนาะเข้มเรียบเต้ๆค่ะเพราะว่า มาลือเช้าจะไหนเนี่ยก็มันหลีเปียวเต้ๆค่ะอ้อเสียงจะไหนเนี่ยก็เขาปืผุยไว้ตีเหนือน้ำค่ะอ้อ โอ้ลันยิ่งห้องค่ะ มาตุ้ยว่าไว้ในว่านกยุงกาอยู่ในว่ามืดตุ้ยตุ้ยค่ะเนาะโอ้นกยุงก็มีหนำเต้ค่ะรู้นี่ โอ้มีเป็นสี่ห้าตัวก่อนค่ะนะลิฮักลิฮักเต้ลิฮักวาค่ะอ๋อหังลิฮักงามเต้ค่ะ
นี่ นี่น่ารักจังค่ะลูกอาทู
เอล่าอะไรตาสวยจังเลยมาทางนี้มาทางนี้มาใกล้ๆหน่อย
อะเลเล ลาไลดาลาไลดาสวยมากค่ะลูกมามา มาใกล้ๆหน่อย เอ้ย
มาค่ะ
น่ารักมาเลยมาเลยลูกอะเลเลเดินก็สวยงามดีมาก
มามามา
มาค่ะลูกมาทางนี้ มาทางนี้ค่ะลูกมามามา
มา
มามามาลูกเขากินอะไรแม่ไม่รู้เนาะ
มาค่ะ
เออ มาค่ะงามดีมากค่ะลูกเออสวย้ค่ะ
โอ ย
ถูทำไมน่ารักขนาดนี้คะลูกอะเล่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 
ว้า ว สวยจังเล
อยู่หลังก็สวยนะ
ย
อยากเห็นหน้าจัง
ขอมานี่ขอดูหน่อย
ขอดูหน่อยวะลูก
ขอดูหน้าหน่อยนะคะ
อีกแล้ว
โถ
ว้า
งา
เอ
ม
อ แล้วเขาดีไปเลยมา
เล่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 ใช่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 โอ้โอ้ว่ะโอ้ว่ะเสียงกันไหนเสียงที่ไหนอะเสียงที่ไหนอะโอ้ว่ะเสียงที่ไหน
กาแฟเรามาเลย
เป็นเสียงที่ไหนค่ะ ฮะเป็นเสียง
เผือปางเหงไล่มาเผาตีกันในไล่มาหานกยุงจะไหนเนี่ยก็อยู่ๆก็คบจะไล่ไปน้องๆปีห้าเขาอยู่ที่เมืองกายค่ะอ๋อ
ใครเป็นคนสวยนะ
โปว่าอยู่ที่
ใครเป็นคนสวย
เมืองกายเสแลมไปไล่มาเผาตีกันไหนเนี่ยก็โปว่าต้านเมื่อไหลเนี่ยก็มาก็ไล่อยู่ค่ะเนาะ
ใครเป็นคนสวยนะ
โปว่าอำจังมาไหนก็ตุ้ยวิดีโอปางเหงก็ไล่อยู่ค่ะเนาะเหมือนหนังไล่มาเผาจอมปางเหงเหมือนกันกุ้ยค่ะอ๋อ
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
มาเหลียวปางเหงไล่มาหานกยุงหังหลีหังงามจะไหนเนี่ยก็มีซื้อใจเต้ๆค่ะอ๋อ ก็เปิ้นไหนแลไล่ยินหลีจอมลูกยิงลูกใจเขาเต้ๆค่ะอ๋อก็ปูเขาห้องมาแลไล่มาแผวนั่นค่ะเนาะ
ဒါလေး ကတော့သိ ညက်
ยินหลียินสมผู้ตุ้ยปันนินปันแห้งตั้งเสียงค่ะ
စွန် ရဲ စွန်ရဲ ညက်
มีน้องๆปีเฮาข่าวตั้งเสียงให้อยู่ลีกินหวานกะเย็นแคมสาอนายกายาให้มีกว่าลายมาหลายสีอมวให้ปอรถพีรถขินสิกรรมติคานาเงินค้ามแน่ก็ให้ปอตื้อตวนขึ้นใหญ่ไม่สูงกูหอกูเฮินกูก็กูกุน
တောင်း အော်တယ် ထောင်း တွေလည်း အများ ကြီးပဲဒီမှာ။
สิกรรมติคานาไม่สูงค่ะ